เสียงโชว์กันแหละ
ตรงนี้อย่างน้อย
โอ้ยหลงส่วนไปทางไหนเนาะแวนเอกเงินนี่เนาะ
เนี่ยเราวกเราก็เรือ
แปดเอาเบาตักบาทเด้อจำไว้ก่อนลูก
เราก็ลงตรงวงเวียนใหญ่
จับมือนิ่งๆเด้อสวัสดีครับวันที่ละ
อ่ะ
สวัสดีครับ
ผมซื้อยังอ่ะ
เราก็วกวกวนตรงวงเวียนใหญ่อ่ะ
พันเอกครับ
พันเอกบูมเด็กเซียน
เราก็เบี่ยงซ้ายขึ้นไป
พีเคครับ
มึงก็รู้อยู่ไอ้เหี้ย
อ่า ผมว่าผมพันเอกบูมเด็กเซียนครับ
จากจากจากธนาคารจะผ่านได้ปะ
ปักหนึ่ง
เฟซแล้วก็ถึงบอกอีกโอ้ย
อ๋อโดนบล็อกเอี้ย
เออ
ทำไมอ่ะ
ถอดเสียไปเต้นหน้าหมอแล้วมันว่าไปคมรุนแรง
เอ้า
แม่เมื่อคำเสียว สวัสดีครับ
ผมวันฉลองลูกชายกองดินครับ
ผมวันฉลองไอ้บูมเด็กเซียนครับ ครับวันนี้ก็พันโทบูมเด็กเซียนครับ พระจันทร์ฉายลูกชายกองดินครับ
กาวล่ะมีให้หมดแล้วคนลองหมดคนมั้ยล่ะ
พระจันทร์ฉายครับผมโอ้ยเฟซนี่คนเบิ่งบ่ค่อยหลายแต่ว่าพอได้ สวัสดีครับ แว่น
ครับ
เซียนแว่นครับผมเซียนแว่นในบูมเด็กเซียนครับ
ตายแล้ว
ร้านมันอะไร
ส่วนกับปกรณ์ครับผม
ร้านมันอะไรผมมีมั้ยล่ะ
ปกรณ์น้องกับปกรณ์นะครับ
ตอนนี้ก็รู้เรื่องอ่ะ
เมียหนึ่งลูกหนึ่งครับเอ้ยเมียสองลูกหนึ่งครับ
นน
ใจเย็นใจเย็นพระจันทร์
ไม่รีบเลยเนี่ย
ใจเย็นนะเรา
เป็นไง
เมียหนึ่งลูกหนึ่งครับ
เล่นมันยังไม่มันยังไม่ยังไม่ติดหรอกมั้ง
ติดไปติดตรงนั้นมันมีจะมีทางเบี่ยงออก
เออทางทางอ่ะ
เมีย เมียหนึ่ง เอฟ ซี จากอุบลครับผมอันนี้ก็เมียสองลูกหนึ่งนะครับปกรณ์
พี่พี่
<laughs>
แขกแขกล็อกสามพี่
สวัสดีครับผมแขกอะไรนะครับผมฉายา
เฮ้ยพี่แกเอาเนี้ยทีเด็ดยัง
แขกล็อกสามครับ
แขกก็สามครับ
แขกล็อกสามครับ
พี่อาทีเด็ดยัง
ขอที่เดียวหน่อยครับแขกล็อกสาม
เอา
ดำมันหมิงดำ
เอาไปคู่ครับสมิงดำครับ
สมิงดำและใครอีกครับ
แล้วก็ชัดเพชรครับ
ฉัดเพชรนะครับฟ้าเป็นหนึ่งไม่ชอบหรอครับ
ฝาเป็นหนึ่งด้วยครับน่าเล่นครับ
ให้ นาเล่นนะครับให้สามตัวนะครับนี่ก็
ครับ เอาไปสามตัวครับ
พี่หลองไปตัวนึง
ทีเด็ดช่องสามนะครับฝากหน่อยฝากเชียร์ด้วยนะครับ
ครับ
เดี๋ยววันไหนพี่หลองต่อยพี่แขกให้เลย
วันวันนี้มวยที่ค่ายสามคนนะครับชกนะครับผมฝากหน่อยนะครับ
สเต็ปสามนะ
อืมสเต็ปสามนะครับส่วน
มันมันรับไม่ได้มันเนี่ยไม่มี
มึงบอกว่าผมไม่มีเน็ต
โอ้มีสาวเข้ามารับชมประกรณ์ด้วยเนี่ย
มันมีแค่เดียวเออ
นี่ครับประกรณ์
ทำไมทำ
มันจะเล่น
ประกรณ์นี่ครับผมประกรณ์ก็ยอดมวยถ้วยพระราชทานนะครับแต่บอกคำเดียวว่า
ให้มันโอนตังมาแล้วทีมันเลยจบ
ครับ
<laughs> ครับ นี่ครับ
มันเปิดนี่อยู่เปิด
ถ้ารักใครรักแค่คนเดียวนะครับผู้ชายคนนี้ ไม่เคยเจ้าชู้
มันเป็นนิสัยผมแล้ว มันมันมัน
<laughs> รักสิบปีก็ไม่มีวันลืม
เฮ้ยจะร้องไห้
สั่งเบียร์มากิน
<laughs> นี่ครับปปาล์มชอบกินแตงโมไหม <laughs> ย้ำย้ำ
ไม่ชอบ
ขยี้ขยี้เข้าไป ปักแฝดบุ๋มเด็กเซียนนี่ครับพันโทพันเอกนะครับผม อนาคตต่อไป ค่ายมวยพีเคครับวันนี้ไปดูมวยช่องสามนะครับวันนี้ก็
อนาคตต่อไปเหมือนพี่หลองเลย
อ่ะขอที่เด็ดนะ
ครับ
เซียนแว่นครับผมพ่อเจ้าแฝดครับขอที่เด็ดหน่อย
ครับ สเต็ปสามครับจัดไปแล้ว
สเต็ปสามใครบ้างครับ
เอ่อฉัตรเพชรครับเปิดหัวก่อนเลย
ฉัตรเพชร
ฉัตรเพชร สมิงดำ
สมิงดำ
โอ้ใหญ่มาก
สมิงดำใหญ่
ไม่เล่นก็ไม่รู้จะว่าไงแล้ว
สมิงดำแต่กับโยธินนะ
ต่อยโยธิน
ครับผมต้องลองให้รู้จัก
ทรงนี้ครับทรงนี้
ต้องลองต้องลอง
ทรงนี้สู้สู้ได้ครับได้สองปอนด์ด้วยวันนี้โอ้โห
อืม วันนี้ได้เอาได้ได้นักมนุน
ได้สองปอนด์
ได้สองปอนด์ด้วยใหญ่
เขาต่อให้สองปอนด์ ใหญ่มากครับสมิงดำวันนี้ครับ
ใหญ่และสมิงดำเนี่ยอาวุธโอ้โหโคตรแรงเลย
คมคมอาวุธคมคมคาย
ผมทุกลูกครับ
คมคายตั้งแต่ปั่นบาคาร่าแล้วคมคาย
<laughs> แต่ฟ้าเป็นหนึ่งนี่โอ้
ฝาเป็นหนึ่งก็นะ
หวังหวังหวังมากครับ
ไม่ไม่ต่อวันนี้ไม่ต่อน้ำหนักด้วย
ไม่ต่อน้ำหนักครับไม่ต่อ
ขอให้มันได้แชมป์สักเส้นนะครับวันนี้
แบเบอร์
ได้แน่นอนเนี่ยบอกให้
บอกคำเดียวว่าได้แน่นอนชิงแชมป์มา
แบเบอร์ครับ
ได้ฉายกับประกรณ์การัน
แล้ว
แบเบอร์แบเบอร์
ตีมาแล้ว
พระจันทร์ฉายกับปกรณ์การันตีมาแล้วนะครับผมนี่ก็พระจันทร์ฉายใหญ่ที่สุดในค่ายมวยครับ
ตัว
หำครับ <laughs> หำใหญ่ที่สุดในค่ายมวยนี่แหละเล็กแต่ตัวนะครับบอกคำเดียวว่าใส่กระจันเป็นฝรั่งร้องโอโยเลยนะครับ ใจเย็นนะพระจันทร์ฉายเรา กำลังไปดูมวยช่องสามนะครับผม เอฟ ซี จากเชียงใหม่ครับพี่หลองขอบคุณครับ ปกรณ์กำลังซุบซิบว่าเราไปดูมวยเสร็จถ้ามวยชนะเราจะไปไหนต่อ ส่วนพระจันทร์ฉายบอกว่าที่ไหนเปิดวะ สอก็ยังไม่เปิด
ไม่มา
ปกรณ์ปกรณ์เคยไปกินข้าวผัด
ตอนแรก
ไปไปสอไปบ่อยไหมสอ
ผมไม่เคยไปนอกจากเพื่อนผมจะพาไป
ว่าไอ้
<laughs> ถ้าไปสอนี่อันนี้จะอร่อยนะข้าวผัดเอ้ยไม่ใช่ผัดผัดกะเพราเนื้ออร่อยมาก นะครับ เอฟ ซี จากเชียงใหม่ครับ อ่ะก็ฝากเชียร์หน่อยนะครับสามตัวมวยที่ค่ายมวยพีเควันนี้ก็มีฟ้าเป็นหนึ่ง ฟ้าเป็นหนึ่งต่อยชิงแชมป์ร้อยยี่สิบหกปอนด์แล้วก็อีกคนหนึ่งก็โยต่อยกับโยธิน และอีกคนหนึ่งชิงแชมป์นี่ฉัตรเพชรนะครับ
ฮัลโหลเพื่อน
ฉัตรเพชรสจโต้งปลายจีนครับฝากเชียร์ด้วยสามคนนะครับผมบอกคำเดียวว่ามวยที่ค่าย
ฮัลโหลเพื่อน ฮัลโหลใช่ใช่บอลครับ
พีเค ต่อยนะครับวันนี้ก็ฝากหน่อยนะครับ
ฮัลโหลครับ
เอาสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้เออ
ฮัลโหลใช่ ใช่ใช่บอลครับ อ๋อโอเคขอโทษ
ฝากไว้แค่นี้พอแล้วครับเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไลฟ์ใหม่นะครับแต่บอกคำเดียวว่าก็มีเรื่องอยู่หลายๆเรื่องอยู่นะครับ ไอ้เรื่องที่ ว่าจะมวยยกทีมอะไรนะครับก็ฝากหน่อยนะครับ ฝากไปถึงพี่คนนี้หน่อยนะครับ พี่จะเอาผมไปประกบกับใครกับหมอฮอกกับอะไรก็ประกบได้อยู่นะครับ
ท้ายสุดเลย
มันก็สิทธิ์ของใครแต่
ฮัลโหลเพื่อน
พี่เอาไปประกบปุ๊บ
ไปไปนนท์ไป
พี่เอาไปประกบปุ๊บ
ไปไปเพื่อน ก็กี้
ให้คนมา
ก็
ฮะ
แสดงความคิดเห็นตลกขำกัน
กี้ผมโทรไปใครไม่รู้รับลืมรับ
เดี๋ยวกำลังไปเวที
เอ่อบางทีมันก็มันก็เกินไปนะครับนะ
โย
โอ้
อย่าอย่าอย่าเวอร์เกินไปนะครับอย่าเวอร์
ครับครับครับเจอกันครับเจอกัน
พวกเขาเป็นหนึ่ง
เอ่อ
ดีเลยเพื่อน
มวย มวยตัวไหนจะยกทีมไม่ยกทีมอย่าเอาชื่อผมไปเลยนะครับเอาไปประกบให้มันดีๆประกบให้มันพอเหมาะพอเจาะนะครับอย่าเอาประกบที่แบบกวนตีน
ของแท้ของแท้ ครับไลฟ์สดอยู่
พี่พี่พี่
ไลฟ์สดอยู่
นะครับ หมอฮอกเขาต่อยร้อยยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดปอนด์ก็จริงอยู่เขาตัวใหญ่นะครับฟอร์มสดด้วยนะครับถ้าหมอฮอกหมอฮอกต้องเจอกับ
ครับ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 
ถ้าแบบว่าแบบเอาแบบตลกที่พี่เอาไปเขียนนะครับหมอฮอกต้องเจอตะวันฉายดีกว่า หรือพระจันทร์ฉายก็ได้
เออเพื่อนลองพูดดิ
นี่เจอพระจันทร์ฉายก็ได้นี่ร้อยยี่สิบห้าร้อยยี่สิบหกเนี่ย นะครับอย่าเอาแบบตลกไม่ใช่ว่าเอาไปคอมเมนต์กันให้คนคอมเมนต์ตลกนะครับอย่างเฮียตีนี่เขาก็ดีกับผมนะครับเฮียตีแกไม่ได้เกี่ยวกับเฮียตีแล้วอย่างพี่จะไปคอมเมนต์อะไรกัน
เฮียตี
อย่าเอาผมไปคอมเมนต์เลยก็ฝากหน่อยแล้วน้ำพี่เลยนี่
เฮียตีแกก็อยากให้เจอกันเป็นสีสันเนาะค่ายยกค่ายเนาะ
สีสัน ยกค่ายอยู่แต่คือว่าบางทีมัน
เออ
ถ้าเราเล่นฟ้าเป็นหนึ่งถ้าเราเล่นฟ้าเป็น
เอาไปไปคอมเมนต์กวนตีน
อ่า
หนึ่งต้องเล่นราคาอะไรพี่
ไอ้เหี้ยเอาไปคอมเมนต์ให้กวนตีนให้คนขำบางคนก็บอกว่าวันฉลองมึงเตรียมตัวไปนอนวัดนอนวัดพอมึงเตี๋ยกูยังไม่ตาย
ไอ้พวกนี้ก็แล้วแต่แล้วแต่มันจะพิมพ์ไปแหละ
ไอ้เหี้ยไร้สาระไอ้พวกเหี้ยเนี่ย นี่ครับบางคนมันก็เป็นเป็นคอมเมนต์ที่ไม่ดีนะครับที่เอาไปลงกันนะครับนะ
เพื่อนเพื่อน
เอาไปเพื่อเป็นตลกมันบางทีมันก็ไม่ใช่
โอเค
อย่างเฮียตีแกก็ดีแกบอกว่าไม่ได้มันน่าเกลียดวันฉลองคือว่าใช้ใช้คำว่าน่าเกลียดคือคือว่าประกบมามันก็ไม่ใช่
เออถ้าเล่นเล่นราคาเบอร์ยัง
หมอหมอฮอกนี่เขาตัวใหญ่นะครับแล้วก็ต่อยร้อยยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดนะครับนะอย่าเอาผมไปเลยนะครับบางคนก็ไปประกบ
พี่เล่นให้ผมเลยเล่นให้ผม สองหมื่นพี่พี่รายเล่นสองหมื่น
ก็ตลกตาฮา เอาไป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 เขียนได้อยู่แต่มึงดูคอมเมนต์พวกคนมาด่ากูมาตลกดิ
เล่นให้ผมสองหมื่นมวยจบได้เลย ให้ตอนนี้เลย
ช่างเขาเถอะ
กูบอกคำเดียวว่า
เราเป็นคน
ไอ้พวกหมอฮอกนี่ยังไม่ได้ครึ่งกูเลยนะความดังความเป็นแชมป์กูนะกูจะบอกไว้เลยนะ
เล่นอะไรก็ได้พี่
บอกมึงไว้เลย
เออกูจะบอกฝากบอกหน่อยไอ้ห่านักมวยบางคนยังไม่ดังเท่ากูเลยกูจะบอกไว้ก่อนนะ
พี่
ชื่อเสียงแม่งยัง
พี่พี่
พูดละขึ้นว่ะปาล์ม
เอาหน้าเรา
พี่เล่นให้ผมเลย
มันเป็นคนดังเงี้ยมันจะหาเรื่องมัน
ไม่บางทีมึงก็ไปประกบแม่งเพื่อให้คนขำคนตลกเฮฮาปาร์ตี้กันมึงไม่ใช่
เล่นมาสองหมื่นตามราคา
ถ้ามึงอยากเอาเฮฮามึงมึงเอาดิมาฮอกเนี่ยมึงมึงพิมพ์ไปเลยมาฮอกเจอตะวันฉายไป
เอาเบอร์บอกเร็วนะ
โมฮอคโมฮอค
เลย เออมาฮอกนี่แหละอันมันก็รุ่นน้องกูลูกน้องกูรู้จักหมดเลยไอ้พวกนี้
รุ่นลูกแล้วพวกเนี้ยรุ่นลูกแล้ว
เอ้ยให้มันได้ครึ่งกระเพาะกูครึ่งลำไส้ขี้เพี้ยกูหน่อยดิ ไอ้หาไม่ใช่ไปเอาไปประกบแม่คนขำคนเฮีย พูดละขึ้นแม่งไอ้ไอ้พวกคลิปหายพวกนี้
พูดละเฮิร์ตพูดละเฮิร์ตบอกเลย
แม่งเอ้ยนี่มึงต้องเจอกับพันโทพันเอกนี่หมอฮอกมา นี่ ไอ้พวกนี้แม่งต่อยกูก็ต่อยได้กูไม่กลัวใครหรอกแต่แม่งขึ้นไหวพวกนี้แม่งไร้สมองอ่ะก็ฝากหน่อยนะครับฝากเชียร์หน่อยสามคนนะครับมวยที่ค่ายผมชกวันนี้ไม่ว่าจะเป็นฟ้าเป็นหนึ่งและใครอีกครับผม
เอ่อฉัตรเพชร
ฉัตรเพชรชิงแชมป์วันนี้นะครับแล้วก็อีกสมิงดำนะครับต่อยกับโยธินฝากเชียร์ด้วยสามตัวนะครับมื้อนี้กูในฝันเลยล่ะเอาสำหรับมื้อนี้เอาไว้สักนี้ละ
สมิงดำโยธิน คู่ คู่ในฝัน